สวัสดีครับผมช่องอะไร abc วันนี้เราไปงานเกษตรมา ก็อยู่ใกล้โรงใกล้โรงเรียนเราอ่ะ ก็แบบ ไปสักครู่ ตั้งแต่เลิกเรียน ยันหกโมงเย็น เอ้ยหกโมงเย็นไม่ เราได้กระเป๋าน้อง น้องฮันเกียวดงมานะ เดี๋ยวเราโชว์ด้านในนะด้านในมีกิฟต์ กิฟต์ฮังเกียวดงน่ารักไหม ฮังเกียวดงน่ารักมาก จะติดตอนนี้เลยแล้วป้าเราก็เพิ่งกลับมาจากเซี่ยงไฮ้วันนี้เลยนะ เซี่ยงไฮ้ เซี่ยงเซี่ยงไฮ้น่ารัก แล้วเราก็ได้ คลิปวันนี้มาความจริงมีเยอะกว่านี้เดี๋ยว อี พี หน้ามาต่ออุ้ยคลิปอะไรไม่ต่อเลย เดี๋ยวต่อวันหน้า น่ารักมากเป็นคลิปแบบยาว โอเค ก็มารีวิวเล่นๆเฉยๆเราไม่ได้ชอบชินามอน เราชอบฮันเกียวดง อันนี้เราเอาไปโรงเรียนแล้วเนี่ย โอเค ก็เป็นโทรศัพท์ของเราเอาไปดูเด่นๆนะ ใช่ทีนี้เราซื้อมาใหม่แล้วน่ารักไหม อืมหน้าจอก็ไม่แตกต่างอะไรกับหน้าจอ iPad เลยฮันเกียวดงโอ้ยมันแสงโอ้ย ให้ต้องเปิดฮันเกียว ไปบอกอ่ะ รูปในโทรศัพท์เราก็จะ จะเอาให้ดูนะประมาณนี้ รูปในโทรศัพท์เรามีแต่ฮัง ครับ ก็มีแต่ฮังแต่ว่าฮังฮัง เราถ่ายรูปตัวเองน่ารัก นะคะ โอ้โหมันนั้นได้ไง เฮ้ย อืมเตะเป็นเลยเป็นไงล่ะ โอ้ รูปคนนี้ไม่ได้รูปคนนี้ไม่ได้ รูปนี้รูปนี้ รูปคนนี้หลุด คิว ซี ค่ะ โอ้รูปคนนี้หลุด คิว ซี อันนี้หลุด คิว ซี อันนี้พอดูได้อยู่ เราเจอแมวอยู่ตรงโรงเรียนอ่ะ แมวเนี่ยแมวมันตก ถ่ายมาเต็มเลย ให้เพื่อนถ่ายให้ ถ่ายอยู่บนห้องนี้เลย อืม อันนี้ก็ถ่ายโรงเรียน แค่นี้แหละแบบว่า จบคลิปด้วยฮันเกียวดงดีกว่าวี